อันนี้ก็รื้อออกมาที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ ฝรั่งทำเกินเลยท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามัน สายสองตัวนี้ต้องไปอยู่ตรงไหน ดีนะมีตัวอีกตัวหนึ่งเอาไว้ดูตัวอย่างเดี๋ยวจะแกะตัวนี้ดู ว่าสายสองตัวนี้มาจากไหน ตอนแรกก็ใช้ดีๆนะไอตัวสวิงน่าจะเสียนะสวิง มันเป็นมอเตอร์ข้างในมันเป็นตัวสวิงไงครับมันไม่ใช่เหมือนแบบ ตัวที่ธรรมดาที่เราเอามือกดขึ้นกดลง ไอ้อย่างตัวนี้มันเป็นเฟืองธรรมดาใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย มันจะเป็นมอเตอร์เล็กๆประมาณเนี้ย ฝังอยู่ตรงเนี้ย ถ้าตัวนั้นเสียแล้วก็ตัวนี้กดสวิงไปปั๊บ เขาก็หยุดกึกเลยมันก็เหมือนกับการช็อตอ่ะ มันทำให้ ระบบตัวนี้มันเพี้ยนไปเลยมันเปิดปิด ได้ปกติแต่สวิงไม่ได้แล้วก็เร่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่ได้ ก็เปิดได้ตามปกติอันนี้ผมก็จะถอดออก เพราะว่ามันน่าจะเสียละ ส่วนรีโมทนี่ ก็ดูแข็งแรงดีนะ ยังใช้การได้ปกติแต่ไม่รู้ว่าจะไปประยุกต์ใช้กับตัวไหน อันนี้ผมจำสายไม่ได้นะครับ ไม่รู้สองสายนี้มันต้องไปจำกับอะไร เลยต้องมาอาศัยเปิดดูตัวนี้ อันนี้ซื้อมาคู่กันแต่ตัวนี้ยังไม่ติดตั้ง ตัวนี้ติดตั้งได้ประมาณสัก2 ปีเสียแล้ว ผมว่าเสียเพราะไอตัวมอเตอร์สวิงเขาเนี่ยเสียทำให้ตัวนี้เกิดการช็อตด้วยครับเดี๋ยวเรามาแกะกัน ใช้เครื่องทุนแรง มาดูนะท่านผู้ชม ว่าสายตัวนี้มาไงอ้าว สายตัวนี้เขาพันกันไว้อย่างนี้ แสดงว่าสายคู่นี้มันก็ต้อง พันกันไว้อย่างนี้ อ๋อ มันเป็นลายกับนิวตันเอ๊ะ ทำไม มันถึง มาอยู่ร่วมกัน ลายนิวตัน ทำไมเขาให้ ใส่ระบบอย่างนี้นะ ความจริงถ้าเป็นลายกับนิวตันเนี่ย มันก็ต้อง แยกกัน อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ลาย มันเป็น common น่าจะเป็นตัว common กับ neutral สายจ้ำเข้าหากันท่านผู้ชม เดี๋ยวลองประกอบดูกัน ท่านผู้ชม เห็นไหมฝุ่นละออง <coughs> ฝุ่นละอองในตัว เรียกว่ามอเตอร์เขานะครับ นี่มันก็เกิดมีอาการ ฝุ่นเกาะขนาดนี้ก็จะเป็น จุดหนึ่งทำให้มอเตอร์มัน เสียหายได้นะ ตัวนี้ เป็นมอเตอร์ที่ทำให้มันหมุนนะครับ ที่เป็น ชุดแกนที่ผมว่าตอนแรก ตัวนี้ก็ฝุ่นเกาะเคลอะเลยอันนี้ ถ้าไม่ทำความสะอาดเอาจาระบีทาก็จะมีปัญหาอีกแล้วก็จะเป็นเฟืองขบกันและกัดกัน เดี๋ยวผมจะเอา ไดร์เป่าฝุ่นมาเป่าแล้วกัน นะฮะ เอามาบังทางลมอีกเดี๋ยว แล้วก็เอาอะไรมาบังลมอีก ครับก็เป็นอันว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนระบบเข้าเหมือนเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนประกอบเข้าคืน คลิปนี้ก็เอามาดูกันว่าวิธีการ ถอดประกอบ จากเดิมเป็น ธรรมดามาใส่รีโมทรีโมทเสียก็เอามา ใส่ กับสายเดิมคือประกอบให้เข้าเหมือนเดิม ก็แทบจะจำสายไม่ได้ดีนะครับผมตัดสายเผื่อไว้ เป็น แนวทางหรือว่าเป็นอนาคตข้างหน้าเผื่อมีปัญหาจะได้แก้ไขได้ผมก็เลยตัดสาย ทิ้งสายไว้ อย่างละ1 เซนหรือ2 เซนเนี่ยนะครับเพื่อที่แก้ปัญหาวันข้างหน้าได้ครับคลิปนี้คงต้องขอจบไว้แค่นี้